Changrukubaan มาแล้วครับ
ช่างรู้คู่บ้านสวัสดีครับวันนี้หลายคนที่เคยถามว่าถ้าน้ำรั่วจะรู้ได้ไงวันนี้เจ้าหน้าที่ของการประปานะครับเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานการประปาที่เขาจะมาสำรวจดูนะครับว่าน้ำที่รั่วในส่วนของนอกบ้านเท่านั้นนะครับในส่วนของในบ้านนั้นจะเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของบ้าน แต่นอกบ้านนั้นเขาจะมีวิธีการสำรวจนะครับนี่ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับเป็นอุปกรณ์นี่ยาวแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือจุดที่จะรู้ว่าน้ำรั่วหรือไม่รั่วนะครับเขาจะทำงานยังไงลองดูครับนี่ครับ เจ้าหน้าที่ก็จะใช้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับอ่าจิ้มไปที่นี่ครับ
ดูตามลูกศร
ตามลูกศรนี่ตามลูกศรเพราะว่าไอ้นุ
ลูกศรนี้คือเข้าบ้าน
อันนี้คือเข้าบ้านแล้วนะครับ
อันนี้คือฝั่งน้ำเข้า
อ่า อันนี้คือฝั่งน้ำเข้าเขาจะจิ้มจิ้มเสร็จปุ๊บนะครับ จะรู้ได้ไงนี่ครับเขาก็จะเอาหูไปฟังที่อุปกรณ์ ถ้ามีน้ำรั่วนอกบ้านนะครับ มันจะได้ยินเสียงใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
คือถ้าน้ำรั่วจะได้ยินเสียง
ฟู่
ฟู่ แต่ถ้าเกิดเป็นการเปิดก๊อกน้ำธรรมดา
จะมีเสียงเข็มหมุน ติ๊ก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 
อ๋อ อ๋อนะครับ.